ข้อที่ สี่สิบหก นะครับ พิจารณาว่ามีจำนวนเต็มกี่จำนวนที่มีค่า หนึ่งถึงสองพัน ที่หารด้วย สาม สี่ และ ห้า ไม่ลงตัวนะครับ เราก็จะคิด ข้อนี้เป็นข้อเซตนะครับ โดยจะกำหนดให้เซต A คือเซตที่หารด้วย สาม ลงตัว เซต B คือเซตที่หารด้วย สี่ ลงตัว และเซต B คือเซตที่หารด้วย ห้า ไม่ลงตัวนะครับ ของตั้งแต่ หนึ่งถึงสองร้อย เราก็ดังนั้นเซต A ก็คือจำนวนที่หารด้วย สาม ลงตัว ก็คือ สองพัน หาร สาม ได้ หก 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 นะครับ อันนี้เซต A ส่วนเซต B คือเซตที่หารด้วยหก เซตที่หารด้วย สี่ ลงตัว ก็คือ สองพัน หาร สี่ ก็จะมีทั้งหมด ห้าร้อย ตัวที่หาร สี่ ลงตัวนะครับ ส่วนเซต C ก็คือ จำนวนที่หารด้วย ห้า ลงตัวนะ ก็จะมีค่าทั้งหมด สี่ร้อย ตัวที่หารด้วย ห้า ลงตัวนะ เราต้องการหาค่าของ A union B แล้วก็ union C จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้สูตรนี้เนาะ A union B union C เท่ากับ เอ็น เอ บวกด้วย เอ็น บี บวกกับ เอ็น ซี แล้วก็ลบด้วย N A intersect B แล้วก็ลบด้วย N A intersect C ลบด้วย N เอ่อ B intersect กับ C นะฮะ แล้วก็บวกด้วยบวกกับด้วย N ของ A intersect B intersect C นะครับ เรารู้สามค่าแรกแล้ว เราก็หาอีกสี่ค่าที่เหลือ แล้วก็เอามารวมกันก็คือจะได้เป็นจำนวนที่หารด้วย สาม สี่ และ ห้า ลงตัวเนาะ จากนั้นก็เอา สองร้อย มาลบ เอ๊ะ สองพัน มาลบ ก็จะได้จำนวนที่หารไม่ลงตัวนะครับ เราจะคิด N A intersect B ก็คือจำนวนที่หารด้วย สาม และ สี่ ลงตัว ก็คือ สองพัน หาร สิบสอง เพราะ สิบสอง ก็คือจำนวนที่หารด้วย สาม และ สี่ ลงตัว ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตัว ทีนี้เราก็คิดอีกตัวหนึงนะครับก็คือ A intersect C ก็คือจำนวนที่หารด้วย สาม และ ห้า ลงตัว ก็คือ สิบห้า เนาะ ก็คือ สองพัน หาร สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัว ทีนี้ก็คิดอีกตัวหนึ่ง ก็คือ B intersect C ก็คือจำนวนที่หารด้วย สี่ และ ห้า ลงตัว ก็คือ ยี่สิบ สองพัน หารด้วย ยี่สิบ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ทีนี้ก็หา n ของ A intersect B intersect C นะครับ ก็คือหารด้วยทั้งสามตัวนี้ลงตัว ก็คือ สองพัน ก็คือ สองพัน หารด้วย หกสิบ นะครับ จะได้เป็น สามสิบสาม ตัวนะครับ ถ้ามีเศษก็ปัดลงนะฮะทีนี้เราก็หาค่าได้แล้วครับว่ามีค่าเป็น A union B union C มีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็แทนเลขเลยครับ หก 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 บวกกับ ห้าร้อย บวกด้วย สี่ร้อย ลบกับลบหนึ่งหกหก ลบหนึ่งสามสาม ลบหนึ่งร้อย แล้วก็บวก สามสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ตัวนี้รวมกันเป็น สามสาม ลบสาม ตรงนี้รวมกันเป็นลบสองร้อยนะครับ ลบสองร้อย ตรงนี้ก็เป็น เก้า สิบห้า หก หก นะ ปึ๊บ แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง หก หก กลายเป็น หก หก ตัด ห้า สอง ตัดเป็นร้อย เป็น พันสิบสอง ตัวนะครับ ก็คือ พันสิบสอง ตัว คือจำนวนที่หารด้วย สาม สี่ และ ห้า ลงตัวนะครับ แต่ว่าโจทย์อยากรู้ว่าหารไม่ลงตัว โจทย์อยากรู้ว่าจำนวนที่หารด้วย สาม สี่ และ ห้า ไม่ลงตัวนะครับ ดังนั้นก็ต้องเอา สองพัน มาลบ ดังนั้น answer จะเท่ากับ สองพัน ลบ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ แปดร้อย นะครับ ตอบข้อขอไข่ครับผม